สาย full team รายงานตัวครับคุณผู้ชมมาจัดมาแบบนี้ครับว่างไว้ตำแหน่งเดียวขอแก้มือกับจูดหน่อยละกันนะครับผมจูดเบลลิงแฮมตรงเนี้ยแต่เขาไม่ได้มาในเวอร์ชั่นของมาดริดนะมาในเวอร์ชั่นของทีมชาตินะแต่แบบ ผมไม่เคยมีจูดไง ผมไม่เคยมีจูดนะก็แบบขอแบบเขาเรียกว่า ปราบเซียนอีกสักหนึ่งครั้งละกันนะสำหรับจูดเบลลิงแฮมครับตรงนี้สาย full team ดูซิว่าคำนี้มันจะเจ๊ง อีกไหม เพราะว่าใครที่เคยดูนะคือเจ๊งเยอะจัดอะประมาณ10คลิปนะทำสาย full team รายงานตัวเนี่ย เจ๊งไป8ไป9ละนะครับที่จะคุ้มนี่คือของฟรีจูดจบไปครับ มาดีมาดีไม่มีพลุนี่ผมชอบมากเลยนะ ไม่มีพลุนี่โคตรชอบอะ โอ้โหไม่ข่าวแล้วอะ โอ๊ยได้อยู่ คนนี้ได้อยู่ มีข่าวกับบาซ่า เผื่อได้ทำทีม color บาซ่า นิโกวิลเลียมที่มันยืนปีกซ้ายเลี้ยงดีๆอ่ะ แล้วก็ปีกขวาลามีนอ่ะ โอ้ได้อยู่นะนี่คือ100ทองเราไม่ลีลา และนี่คือขอบคุณไลค์ เสื้อ อันนี้ผมโคตรชอบเลยนะไม่มีพลุเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะดี จริงๆแล้วนั่นไง โอ้โหมัน ครั้งเมื่อกี้เห็นแบบขาวๆแต่มันมีลายฟ้าว่ะ มาติเน่ขอบคุณที่ตามนี่ครับ โอ้โหผมไงคิดว่าขาวๆมาแล้ว เฮ้ย แต่ได้ตัวดีจังวะ ขอบคุณไลค์เลยครับจุ๊บเล็กแห้งใช่ไหมมา ไม่ต้องลีลาแล้ว โอ้โหพลุมานี่ใจไม่ดีนะ ถ้าพลุขึ้นผมใจไม่ค่อยดีเลยว่ะ จริง จากประสบการณ์นั่นไง นั่นไงชัวร์ โอ้โหตัวรองสุดท้าย จากประสบการณ์ผมแล้วเนี่ย ที่ผมเปิดมานะ พลุนี่คือแบบ ของจริงอะ พลุนี่คือแบบโอ้โหสุดเกินคนบอก2ตัวนี้ดี มา เปิดสุดท้ายครับแล้วเดี๋ยวผมมาเล่นแรงแล้ววันนี้รีแรง พลุมาอีกแล้ว โหเพื่อน ใครอ่ะโอ้ยเดียโก้คอต้าดีจริงใช่ไหมแต่จูดไม่มา โอ้ เกาหัวเลยจูดผมไปไหนเนี่ย โอ้โหตามสูตรจริง จูดตามสูตร สายฟูลทีมรายงานตัวจูดตามสูตร ผมชอบเม้นแบบนี้อยู่แล้ว โอ้โหจูดหายอีกแล้ว